English on Tour ร่วม on Tour โดย Isuzu Mu X ถ้ามาเที่ยวจังหวัดมิเอะห้ามพลาดชิมเนื้อมัตสึสกะเด็ดขาดนะคะ ร้านนี้นะคะมีชื่อว่าวาดาคินมีอายุ 130 กว่าปีแล้ว พูดถึงดีน่าก็อยากชิมเนื้อมัตสึสกะแล้วล่ะค่ะ โอ้ Is it ready? เมื่อสักครู่นี้นีน่าถามว่าเนื้อสุกพร้อมทานหรือยัง Is it ready? Is it ready? เนื้อสุกพร้อมทานหรือยังคะ ถ้าเราอยากจะบอกว่าเนื้อนุ่มละลายในปาก คุณสามารถพูดได้แบบนี้นะคะ It melts in your mouth. It melts in your mouth. Melt แปลว่าละลายค่ะ โอ้โห มื้อนี้อร่อยดีน่าประทับใจมาก ๆ ค่ะ ขอบคุณนะคะอาริงาโตโกไซมัสตะ
こちらこそありがとうございました。
ขอบคุณ Isuzu Mu X และ XP Tours Thailand ที่พานีน่าไปทุกที่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ